ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ดวงชะตาในเดือนมกราคม 2569 เปิดปีใหม่มาจะเป็นอย่างไรชาวลัคนาราศีธนูฟังกันได้เลย ชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวพฤหัสได้ย้ายกลับมาอยู่ในตำแหน่งที่เล็งกับลัคนาราศีของคุณได้อุดมเกณฑ์ นะครับแล้วก็ดาวศุกร์นะครับดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรไปอยู่ในเรือนการเงินเป็นเทวีโชคลาภะไปเป็นกระดุมพระ ดาวอังคารเป็นมหาอุดอยู่กับดาวอาทิตย์ด้วย ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ 1-5 นะครับก็จะรับทรัพย์กันเลยตั้งแต่ต้นปี จะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินติดต่อการเงินได้รับติดต่อการงานได้รับความสำเร็จดีมีการปิดการขายหรือมีการว่าจ้างงานที่ดี 1-5 6-10 การงานยังดีอย่างต่อเนื่อง 11 จนถึง 15 มีโอกาสจะมีลูกน้องใหม่ๆมาช่วยเหลือในเรื่องของงานหรือว่าเด็กคนที่เด็กกว่า คนที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิน้อยกว่านำลาภผลการเงินการทองที่ดีมาให้ 16-20 นะครับอบอวลไปด้วยเรื่องของความรัก 21-25 อบอวลไปด้วยเรื่องของความรักมีเรื่องรักใคร่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องคุณไปชอบเขาเขามาชอบคุณเป็นไปได้ทั้งนั้นแล้วก็ 26 จนถึง 31 ก็ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั้งเรื่องของความรักและการติดต่อประสานงาน ในเรื่องของการเงินนั้นมีนะครับนัยยะสำคัญที่อยากจะบอกคือดาวเจ้าเรือนลาภะเจ้าเรือนลาภโคจรไปอยู่ในเรือนการเงิน การเงินของคุณจะขยับดีขึ้นมีโอกาสจะปิดการขายมีโอกาสจะได้เดินทางและได้เงินมีโอกาสที่จะติดต่องานแล้วได้รับความสำเร็จต่างๆเข้ามา เป็นช่วงเดือนแรกของปีที่รับทรัพย์กันตั้งแต่ต้นปีนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะครับในเรื่องของการงานพยายามหาโอกาสเดินทาง เข้าไว้จะมีความสำเร็จดีเดินทางและรับทรัพย์เดินทางแล้วได้สตุ้งสตังเป็นอย่างดี ส่วนในเรื่องของความรักนะ ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสที่จะมีเรื่องรักๆเข้ามาแต่ขอให้แยกแยะดูให้ดี เพราะไอ้ความหมายถึงของดาวที่ดีคือดาวพุธที่โคจรตรงเนี้ยมันก็ดีอยู่แต่ว่ามันไปอยู่กับดาวราหูด้วยระวังนะครับดูให้ดีคนนี้มาจริงหรือคนนี้มาหลอก คุณใช้ประสบการณ์เก่าๆหรืออะไรที่คุณเองนั้นสามารถจะแยกแยะบุคคลได้ผมว่าดีดูซิว่าคนที่เข้ามาแต่ละบุคคลนั้นมีความคิด อย่างไรในการที่เขาอยากจะมาเกี่ยวข้องกับเรามาหลอกไหมหรือมาจริงๆจริงใจหรือเปล่าหรือว่ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ดูให้ดี นะครับในเดือนมกราคม 2569 นะแต่เดือนนี้ยังไงก็สบายใจได้แหละการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลย จะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินมีรายรับพิเศษเข้ามาเงินทองไม่ขาดมือ นะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีธนูให้ฟังกันชัดๆตรงนี้นะครับ ชาวลัคนาราศีธนู ดาวอังคารที่โคจรเป็นมหาอุดตรงนี้นั้น ต้องบอกเลยว่ามีนัยยะที่ดีอย่างมากแล้วก็ไปอยู่ร่วมอยู่กับดาวศุกร์ เป็นคู่มิตรใหญ่ที่ลอยเด่นอยู่ในเรือนการเงิน เดือนนี้เจรจาอะไรกับใคร นะครับโอกาสสำเร็จ มีอย่างมากทีเดียวพอพูดจาอะไรคนก็จะเชื่อถือพูดจาอะไรคนก็จะเชื่อเครดิตไปซะหมดก็ทำให้มีโอกาสที่จะมีรายรับมีอะไรที่ดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามานั่นเองนะครับซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศี ธนูทุกท่านโชคดีคิดสิ่งใดประการใดก็ขอให้สำเร็จได้ดังใจทุกประการอย่าลืมกดติดตามดูดวงดีไบรท์ทีวีไว้ในทุกช่องทางและทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิงจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ความบันเทิงก่อนใครฟังดวงไว้เป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตยังไงก็ได้เปรียบทุกประตูขอให้โชคดีครับ